เฮ้ยหลบได้หลบได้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 เห็นข้ามาวิ่งมาปากคอเลยกูก็หาทุกทีเลยเพื่ออะไรวะ
เอาดีศัตรู อะไรยัง
ยังฮะ นึกว่าจะแน่
อย่าการเยอะมอส
การเยอะเหี้ยตายแล้วหน้าทิ่มไปเลย
อ่า
เป็นไงโอ้โหมือ sniper ปืนพก sniper
ปืนหาย เอ้าปืนกูตกหมดตัวเลย อ้า
นี่เหรอ อ้าวอ้าวยังไงยังไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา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 กระเพกเหรอกระเพกเหรอ
เอ้ย
อยู่ไหน
เอาไอ้ขา
ไปไปไหน
เออ อะ อะ
อยู่ไหนวะอะไรนะ อุ้ย กำลังจะเพิ่มเสียงมึงเลยที่หลอกกู
เอ้า
อู้เข้าหัวเลยเข้าหัวเลยเฮียมันนี่ อันล้อลวงอ้าวอ้าวยังไง
เอามา อ้า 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 อาลารถบ้า
อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย อ้าว
เฮ้ยแม่งโคตรจะโหดแม่งแม่งโคตรจะโหด
เล็งเล็งใหญ่เลยเล็งใหญ่เลย ปุ๊บนี่ออกมายิง ปาระเบิดไฟมาด้วยอ้าวหลบได้
วิ่งกดวิ่งกดแบบโหดไอ้เหี้ยกูยิงกดแบบชาว gangster โคตร gangster กระโดดยิงกระโดดยิง
ว้า ตายเลย
กูก็ต้องไม่ลืมสิวะ นี่กูสร้างระเบิดควันแบบ homemade
โอ้ยอูติดคือหมายความว่าไงอ๋อ
มันหยุดไม่ได้หรอกว่าวิถีเนี่ย
เฮ้ย เสียง
ไหน
เสียงว่าจากไหนวะ เสียงมึงปาระเบิดไฟจากไหนอะ เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยตก
ไอ้บอลตลกปะเนี่ย
หลบกูแค่อยากจะหลบกระสุนน่ะ
ตลกขนาดไหน โดนยิง
เฮ้ย ไปแล้วกูไปแล้ว
ตกมาขาหักกูสาห์ลงมาโดดยิงมึงไอ้เนี่ยมึงแม่งไม่รับน้ำใจกูเลยวิ่งไม่หยุดเลย ใครใช้ปืนไฟวะ
เอาไปมา
ไอ้มึงตลกปะเนี่ย
ไอ้เย้ยกูแค่จะเดินไปแล้วกูก็จะเอาดิ้นเอาเอาเอาน็อกเหรอ
โอ้
เอาเหลือแต่หัวเอาไม่เหลือดีกว่าเฮ้ยเสียงเหรอเฮ้ย มึงกูยิงแขนขาดขนาดนี้แล้วมึงยังวิ่งมาเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮียมึงนี่นิสัยติดเป็นนิสัยแล้วว่างั้นเหรอ อ้าวยังไงไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดนนะ
ไป ยิงกูยัง
เฮ้ย อ่า
มอสร้อน
แต่มึงก็ตายใช่ไหมเอา <laughs> ล้มตรงหน้ากูเฮ้ย
เอ้ยกดไม่ได้
รู้แล้วแม่ ก็ไม่ต้องกดก็ไม่ต้องกด
ไว้ไหนมอส แอะ
อยู่นี่ไงเอาเอามาแล้ว
อ่า ลา
โอ้
เอีย
โอ้ย
อึ
โอ้ย
อึ
โอ้โห โอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยแม่ง
ก็ลงช่องไม่ได้เลย
ลากกู แม่งเอาหัวกูเละเลย
ลาลา
โอ้ยเหี้ยยังไม่ทันได้ออกเลย เอาแม่ง แต่กูรู้ว่ามึงอยู่ในนี้
ในไหน ลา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 
เออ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  นี่แหละ
นกสุดกู
เอ้า แล้วกูออกไงอ่ะก็กูไปขังมึงไว้ในนี้ไงแต่กูเสือกตายเพราะว่ากู กูเผาตัวเอง อ๋อแม่งก็เสริมด้วยเออดีเว้ย ดีจริง
ลาลา ลาลา ลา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 นี่ไง
โอ้โหตกตายตก
มันไม่ฮาเลยด่าไอ้เหี้ย ลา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 
เออ
โอ้ย
เอา
ลาลา
กูได้เคปืนยิงกดแล้วเราก่อน
ลา ลาลา
อุ้ย มึงเนี่ย
อือ ลาลา
กดกดกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมอบหมอบมานี่นี่นี่เอาละแล้วเริ่มกูเริ่มเล่นเป็นละ
ไปไงวะ เอา
เฮ้ยนี่ไงบอกไปปุ๊บแม่งวิ่งไปเลยโอ้ย
ไม่ไม่ไม่มี
ยอดเลย
มาเข้า ไป
วิ่งหาละ
เฮ้ยวิ่งลงวิ่งหนี
ไหน ไหนมึงลองกดดิ เฮ้ย
กดไม่ได้
อ้าวอ้าว
อืมอืมอืม
โอ้ยโอ้
ก็มาม่วนกับระเบิดกูต่อ
ไหนกูลองกูลองใช้บ้างดิมันใช้ยังไงวะใช้ตาม
One minute later.
โอ้เข้าใจละ
เฮ้ย โอ้โหแม่งดูมันกด
เอ้ยไม่ช่วยกูเลย
หาเพื่อนฟ้าลงเฮ้ย เออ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  ดูไม่เห็นแน่เลย เฮ้ยมันติดมันติดตัวได้ใช่ปะอ่าเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งยิงเดี๋ยวเพิ่งยิงขอขอเดี๋ยวขอลองดูมันติดกับตัวได้ไหม เฮ้ย
ว้า อะไรอ่ะ
ชอบเลยระเบิดเนี่ย เฮ้ย ปุ๊บโดด
แมวแมวแมว มาเห่ามาเห่ามาเห่า เห่า
อ้ว อ่ารอด
ตายยัง
ยัง ไม่ฆ่าหรอยโอ้
ชุกจอมเหรอวะ
กูไม่ให้ฆ่าหรอกเว้ย
มาจากไหนวะ
อ้วเฮ้ยยิงกดยิงกดโอ้ไม่ทันตาย ซ้ำด้วย ทันหรือเปล่านะทันหรือเปล่า ไม่ทัน กูดีเสียระเบิดมึงทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่าเห็นแล้ว
ไม่เห็น
อุ้ย แตก น่าจริงเข้ามาสิวะ
ไม่
นั่นไงนั่นไง
แขน
แขนโผล่อะ ไม่แต่รอดเว้ยไปแล้วโอ้ย แม่งยิงซับโอ้ยพอแล้วเจ็บนะครับเจ็บนะครับ ว่าต้องไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยไปไหน
ไม่มาเว้ย
เรามาปิดคลิปสวยๆไปด้วยกัน
ปิดซิก็คือสวยเหรอไม่ทันแล้ว เอาไว้รอบหน้ากันนะจะปิด
โอ้ยหมอนะ
คือโคตรชุยอะพูดเลย